เคยไหม พูดอะไรไปใครก็ไม่เชื่อ ฟังผมนะ แค่ปรับนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลย ผมเจอเคสนี้บ่อยมาก เพื่อนผมคนหนึ่งชื่อเต้ เต้เป็นคนเก่งนะ แต่พูดอะไรไปทีไรเพื่อนๆส่ายหน้าตลอด วันหนึ่งผมเลยบอกเต้ว่า เต้ลองเปลี่ยนวิธีพูดดูดิ ผมสอนเต้ไป 3 ข้อง่ายๆ 1. พูดให้ชัดเจน อย่าอ้อมค้อม 2. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่ต้องศัพท์ยาก 3. ที่สำคัญที่สุดคือต้องมั่นใจในสิ่งที่เราพูด ลองดูนะ เต้จะไปขอเพิ่มงบโปรเจกต์จากหัวหน้า หัวหน้าครับ ผมคิดว่าถ้าเราเพิ่มงบโปรเจกต์อีก 10%เราจะสามารถดึงดูดลูกค้าได้เพิ่มขึ้นถึง 30%ครับ เต้พูดเสียงหนักแน่น เห็นไหม หัวหน้าพยักหน้าเลย หลังจากวันนั้น เต้กลายเป็นคนที่เพื่อนๆเชื่อถือมากขึ้น สรุปง่ายๆ อยากให้คนเชื่อถือ 1. ชัดเจน 2. เข้าใจง่าย 3. มั่นใจ แค่นี้เอง ลองเอาไปใช้ดู รับรอง work